สวัสดีนะครับเพื่อนๆ และคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเปิดแพ็คใน ไอ ดี ของพี่องค์กรทั้งของรางวัล FUT Champ สิบเอ็ด win มี หมื่นสองพัน FC พอให้เปิด ตามล่าการในช่วงเทศกาล TRACKSTARS promo นักวิ่งแห่งปีที่เดือดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นลูซิโอเซตเก้าสิบเอ็ดจีโนล่าเซตเก้าสิบ นะครับเตโอเฮอร์นันเดสเซตแปดสิบเก้าแบ็กซ้ายที่แบบอยู่ในเลเวลของ Team of the Year การราคา สี่ ล้านใบนั้น และตัวอื่นเพียบอีกมากมายนะครับที่ราคาสูงแล้วก็เป็นตัว meta ที่ดีมากๆวันนี้ได้มาเปิดแพ็คชุดใหญ่กันแน่นอนนะครับในดีของพี่ลงกรนะรู้สึกว่าจริงๆคลิปนี้น่าจะมีของโยด้วยนะผมคิดว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปหนึ่งที่เปิดแพ็คเยอะที่สุดในช่องในปีนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาลองลุ้นกันวันนี้เปิดแพ็คกันแบบจุใจยาวๆแน่นอนนะครับเพื่อนๆก็ฝากรอดูกันนะว่าเราจะได้เห็นการ์ด TRACKSTARS โหดๆไหมผมขอตัวแถวบนหน่อยละกันเพราะว่าแถวบนเนี่ยจะมีตัวไม่ดีก็ก็จะมีแค่โดโนแวนคนเดียวอะถ้าเป็นกูตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพราะว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ดีมากๆแล้วขายกันเป็นแสนอยู่นะแต่จริงๆตัวดีเยอะมากเดี๋ยววันนี้ก็จะมาเปิดกันนะครับโอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็ยังไงอย่าลืมช่วยกันไลค์ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันกดติดตามให้ผมหน่อยนะเดี๋ยวไปลุยเปิดกันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม eafc 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ สตาร์ทด้วยแพ็ค Team of the Week กันเลยครับ ซึ่งตอนนี้มีจูดเบลลิงแฮมกับโมฮัมเหม็ดซาร่า on แพ็คอยู่ด้วยนะ ปีกซ้ายอังกฤษใครวะไลเต้นเหรอไม่ใช่เฮมเฮมนะครับตัวนี้ stat แปดสิบเจ็ดนะครับอืมใช่มันมีจูดมีซาร่า on อยู่นะเนี่ยแพ็ค Team of the Week เนี่ยน่ารักน่าลุ้นนะช่วง week นี้นะครับอ่าถ้าได้จูดก็ห้าแสนครับถ้าขายนี่ซองนี้มันขายได้ด้วยไงถ้าได้ซาร่าแปดแสนครับเพื่อนๆคิดจำนวนเงินไว้ได้เลยคิดจำนวนเงินรอเลยนะครับขออียิปต์ขึ้นมาทีหนึ่งดิอ่าอันนี้ไม่มีเส้นนะสิกองหลังสเปนตัวนี้ของเรอัลโซเซดัดนะครับซูซูบีซูบิเดียนี่นะครับแต่ถ้าเกิดถึงได้อย่างนี้มาก็ยังขายได้สามสี่หมื่นโดยประมาณนะครับโอเคต่อไปก็จะต้องเป็นอันนี้ Jumbo Premium Gold นะครับ TRACKSTAR ไม่มีแปดสิบสอง Team of the Week Pack กำลังดูว่าทรงผมมันเหมือนซาร่าปะวะ มัน <laughs> ไม่ใช่ มัน <laughs> มันคล้ายๆมันเหมือนมันเหมือนทรงผมฮาแลนด์นะเมื่อกี้แปดสิบสี่ Rare Gold กันเลยครับตอนนี้ไม่มี TRACKSTAR เลยนะเนี่ยนี่แปดสิบห้า แปดสิบสองคูณยี่สิบกันเลยครับอันนี้ถือว่าเป็นซองที่เดือดมากๆนะเฮ้ยมันไม่มีขอบเลยอะแปดสิบสองคูณยี่สิบอะโหอะไรวะเนี่ยโถเพื่อนนี่ดีสุดแล้วเหรอโถเอ้ยดีสุดแล้วจริงดิแปดสิบสามคูณสิบแบบขายได้ด้วยนะขอ TRACKSTAR ให้ชื่นใจหน่อยไม่มีแต่มีขอบให้นะครับ ซี เอ เอ็ม จากแมนยูนะครับ อุ้ยสองตัวด้วย โหลดนานด้วยนะ ให้ลุ้นหน่อย ให้ลุ้นหน่อยเผื่อใครไม่รู้นะครับ โถ่เอ้ยเราจะโยนมันขึ้นไปทั้งคู่เลยนะครับมันมีเบเมอร์ด้วยก็ยังพอขายได้ครับแปดสิบเจ็ดคูณสองนะครับ อันนี้ก็จากฟุตแชมป์แน่ๆเลยใช่ไหมอ่ะเปิดเลยครับ อย่างวะไหน TrackStar เพื่อน TrackStar อยู่ไหน TrackStar กี่โมง ไม่เอา เอาคืนไป เพื่อนโห แปดเจ็ดมึงเอาแปดแปดอันนี้เป็นแพ็คการันตีฮีโร่นะครับ แล้วก็จะมีทุกตัวด้วยนะ ขอจิโนล่าลูซิโอเยย่าตูเล่มาคิซิโอฮัมซิกหน่อยสิ ขอเยอะซะด้วย ดูที่มันจะให้ใครกลับมา โอ้โห เฮ้ย ไม่เอานะ นี่คือสิ่งที่ได้จากการเล่น FUT Champ สิบเอ็ด win เหรอเนี่ย โอเค ต่อไปเราจะเปิดแพ็คใน store กันเลยนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีซองใหม่ที่มาก็จะเป็นซองนี้นะครับ Let's Get Physical นะครับ ซึ่งเป็นอันที่ดีที่สุดนะ ตอนนี้ที่ผมว่าน่าเปิดแล้วนะ มันจะเป็นซอง แปดสิบเอ็ดคูณสามสิบ นะครับเพื่อนๆ อ่า แปดสิบเอ็ดคูณสามสิบ นะ หนึ่งพัน FC point อ่ะลองเลยครับ Let's go ดูซิมันจะมาออกในนี้หรือเปล่า นั่นไง แน่ พอไม่เสียตังค์แล้วไม่ออกนะ เฮ้ย ใครวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ผมนึกก็อัลฟองโซเดวิส ตอนแรกผมนึกแต่มันเป็นกองหลังไง โอ้ถ้าเป็นเดวี่ออกมานี่เดือดเลยนะเนี่ยตัวนี้สัตว์แปดสิบสี่เองครับเพื่อนๆ แต่เป็นกองหลังที่แบบวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ วิ่งตั้งเก้าสิบกว่าๆโอ้เอ้ย อืม TrackStar ตัวแรกมาแล้วครับ เป็น stat แปดสิบสี่นะ เป็นตัวท้ายโมโม น่าเสียใจจริงๆครับ Total Control นะครับ อันนี้จะเป็น แปดสิบสามคูณสิบห้า แต่ว่าขายได้หมดเลยนะครับ มีโอกาสออก TrackStar ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮีโร่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ ลองดู อ่ะตัวนี้ก็ไม่ดีอะดิ ตัวนี้ก็ rate น้อยอีกแล้วอ่ะ โอ้ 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 สนุกจัง พันห้า แม่งเอ้ยพันห้า FC point ให้พี่อลงกรได้แค่นี้เหรอเพื่อน ก็มีขายได้นิดนึงมีแปดเจ็ดแปดห้าออกพวกนี้ก็ขายได้หลายตัวอยู่นะ ถามว่าได้เงินไหมผมว่าก็น่าจะได้หลายหมื่นอยู่สำหรับซองนี้นะครับ มีแปดเจ็ดแปดแปดออกนะครับ ก็ยังรู้สึกดีกว่าซองเมื่อกี้ อืม อ๋อมันขายได้ด้วยนะครับ แต่ตัว TrackStar มันนั้นออกตัวท้าย promo นี่แหละที่เราเคือง อืมหนังดียาบี้ออกอย่างนี้จะเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะ ถ้าวันนี้ผมได้เห็นดียาบี้ออกมา เพราะว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างราคาสูงพอสมควรเลยนะครับเพื่อนๆ เอ้ย อันเนี้ยผมเห็นคนเปิดได้ตัวดีๆอยู่ แต่จริงๆทีแรกกับผมรู้สึกว่าผมไม่อยากเปิด แต่ผมมาเห็นคนเขาเปิดช่องฝรั่งเขาเปิดได้ตัว TrackStar โหดๆจากในนี้เหมือนกันกับ เอส บี ซี ไม่ใช่สี่กับแพ็คอันนี้นะครับ มันจะเป็น พี พี แปดสิบสี่ หนึ่งในสามนะครับ แต่ตัวที่ออกมาเนี่ยจะการันตีว่าจะมีค่า pace มากกว่า แปดสิบห้า ก็หมายความว่ามันก็จะตัดพวกการ์ดย่อยออกไปเยอะ โอกาสออกตัวที่เป็น TrackStar ก็คงเยอะขึ้นนะครับ อันนึงก็จะ ห้าร้อย เลยนะ แล้วก็ขายไม่ได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูเลยแล้วกันนะ อันแรก พี พี เด้งมาเลย หนึ่ง สอง สาม มันขายไม่ได้ไม่ใช่หรอ ถ้าขายไม่ได้เซนแม็กนี่ก็ไม่ได้ดีอะไรอะครับ แต่เซนแม็กนี่น่าจะมีราคาไหมอะสองหมื่นแปดนะครับโอเด้นนี่ตัวเท่าไหร่เหอะตอนเนี้ย เดี๋ยวต้องเทียบราคากันว่าไหนแพงกว่าอ๋อ inform แพงกว่าครับ เจเจโอโคชามา โจโคไหม เพนเพนเพนเอานี่อีกทีนึงก็ได้ถ้าอันนี้ออกดีผมจะไปต่ออันสุดท้าย ถ้าไม่ดีผมจะข้ามไปซองอื่นแล้วสำหรับอันที่สามของ Fast Track Player Player Pick Fast Track Fast Track อลิโอนเต็มเลย โอ้โหไม่ โอเค พอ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  Take Control อีกรอบนึงดีกว่า Take Control ไป Take Control ไม่มีอะไรเลยแม่ง Take Control Control เฮ้ยผมจะไปแพ็คอื่นอยู่แล้วไม่น่าวนกลับมาเลย งั้นก็เปิดไปให้หมดแล้วกัน ผมเปิดอันนี้อันนึง อันนี้อันนึงแล้วกัน พอแล้วนะครับ อ่ะมา Fast Track เพื่อน please please โอ้โห แม่งแปดสี่หมดเลยแม่ง ผมจะเอาตัวนี้แล้วกันเพราะว่าการ์ดมันสวยนะครับ เออ TrackStar มาออกอันสุดท้ายครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยสองหมื่นหกเท่านั้นเองนะสองหมื่นหกครับอ่ะอันนี้อันสุดท้ายแล้วก่อนจะไปเปิดไอคอนนะครับ Holding Out อ่ะ Hero Pack อันนี้ก็จะการันตีฮีโร่หนึ่งตัวเลยนะครับเพื่อนๆก็ตัดตัว rate ฮีโร่แปดห้าออกไปพวกทีมเคฮิลปีเตอร์เขาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังมีเป็นร้อยตัวเหมือนกันเกือบเกือบร้อย ส่วนโอกาสเอา TrackStar เหรอ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนฮีโร่เนี่ยน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่แทบจะเรียกก็ไม่มีเลยกว่าฮีโร่ TrackStar เนี่ย แต่ก็ไม่แน่ อันนี้ก็ต้องมาได้แล้วนะเพื่อนเร็วไอเอ่ยกองหน้า อิตาลีดีนาตาเล่มา please Please ไอเชื่อ วีเอลี่เป็นมาหลอกจริงๆเลวานมันเป็นเงาอยู่อ่ะผมก็ลังเลอยู่ว่าแม่งตัวมันใหญ่ไหมอะไรอย่างเงี้ยดีนาตาเล่มันตัวเล็กกว่านี้ไง โอ้ถ้าดีนาตาเล่กับตัวนี้นี่ผิดราคากันเยอะอยู่นะเพื่อนๆโอ้โหแม่งเลี้ยวแม่งเลี้ยวดิฟผมไปอะดิ ดีนาตาเล่ก็กองหน้าอิตาลีเซเรียอาเหมือนกันเดะเลยตัวนั้นสองล้านนะแต่ถ้าเป็นตัวนี้ปุ๊บหมดราคาเลยอ่ะ จบเลยฮะเจออันนี้ไปทีนึง หมดแรงจริงๆเลยครับ โอ้โห ขอโทษพี่อลงกรด้วยจริงๆครับที่ไม่สามารถเรียก TrackStar ดีๆมาให้ได้เลยแต่เรายังมีไอคอนเพื่อเป็นการแก้ตัวอยู่ ซึ่งจะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับ
Seventy-five years later.
โอเคมาถึงแล้วนะครับสำหรับแพ็ค Max แปดสิบแปด Base Icon Upgrade และอันนี้ก็จะเป็นอันสุดท้ายของพี่อลงกรนะแต่ผมคิดว่าคลิปนี้ยังไม่จบนะเดี๋ยวมีมาเปิดอีกมาดูกันว่าเราจะได้ใครนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็เอาเลยสาม สอง หนึ่ง วิเอล่า เฮ้ยสี่รอบแล้วห้ารอบแล้วมั้งเนี่ยทำไมผมต้องได้แต่ตัวนี้วันนี้ พอแล้วนี่ใครจำได้บ้างเนี่ยว่าผมเปิดได้ปีแล้วได้พี่อลงกรณ์กี่รอบแล้วครับมึงมันมีไอคอนตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบสองตัวนะเพื่อนในเกมอ่ะ มึงเอาตัวอื่นมามั่งเถอะ อ่าผมว่าน่าสามรอบนี้น่ารอบที่สี่ผมมั่นใจว่าสี่รอบแน่นอนเลย มึงอีกแก เฮ้ยผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องให้ปีแรกกับพี่อลงกรณ์เยอะขนาดนี้เนี่ยใครที่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วจำได้เนี่ยช่วยกดหัวใจบอกผมหน่อยนะ ผมท้อจริงๆผมท้อมากเลยเนี่ยยังไงก็ขอบคุณพี่อลงกรณ์มากๆนะครับที่เอาไอดีมาให้เปิดนะพี่ขอบคุณจริงๆครับสนุกมากๆเลยครับที่ได้เปิดวันนี้ถึงแม้ว่ายังเรียกตัวดีๆให้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าผมมาแก้มือให้ใหม่นะพี่ชายขอบคุณมากๆครับมาครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ใน ไอ ดี ของโยนะครับมีอีกหนึ่งหมื่น FC Point เลยนะครับที่จะได้เปิดกันในวันนี้นะครับแล้วมันก็มีแพ็คใหม่มาเพียบเลยให้คลิปนี้เป็นชุดใหญ่ในการเปิดแพ็คนะครับตอนนี้ดีที่สุดที่เปิดได้ใน ไอ ดี ของพี่ลงกรเนี่ยได้จบลงไปแล้วได้แค่สแตทประมาณแปดสิบสี่ที่เป็นการ์ด TrackStar ใหม่เท่านั้นเองนะครับแล้วก็วันนี้มีอีก หนึ่งหมื่น มาลองดูกันว่าที่ ไอ ดี ของโยนี้จะได้ตัว ไอ ดี ให้เพื่อนๆดูก่อนจะจบคลิปนี้ไปหรือเปล่าโอเคครับไปลุยเปิดกันเลยโดยซองแรกที่ผมจะเปิดในวันนี้ก็จะต้องเป็นซองนี้เลยนะครับสำหรับ Let's Get Physical Pack นะครับแปดสิบเอ็ดคูณสามสิบ อันเดิมเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ใครนะครับเปิดด้วย TrackStar มาเลยเออ ไอ้ตัวนี้ดีนี่ตัวนี้ดีนะเนี่ย อันนี้โอเคเลยนะผมไม่ติดเลยนะถ้าผมได้ตัวนี้ จริงๆผมไม่ติดเลย อินิโก้มาติเนสครับของบาร์เซโลนาอุ้ยตัวนี้ดีเลยแหละ เออน่าโดนจัดข้างในมีตัวไหนอีกไหม มีแปดสิบเจ็ด แปดสิบหกตัวนี้ลีออนนะครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย ประมาณแสนกว่าๆนะแสนนิดๆนะครับผมว่าดีเลยนะเนี่ยตัวเนี้ยหน้าเหมือนด้วยนะเมื่อกี้เห็นแล้วนะครับเป็นกองหลังขาซ้ายนะมี trait defense เกือบครบได้ขาด intercept กับ bruiser อย่างเดียว แล้วก็มี low defender แบบพัดๆด้วยนะครับค่อนข้างดีมากๆเลยนะเนี่ยเอ้ยผมลืมว่ามีแพ็คในตรงนี้ด้วยนะครับแปดสิบสี่คูณสองนะ อันนี้ไม่ใช่แพ็คเติมนะเอ้ยนี่ walk ด้วยครับใครเอ่ย แม็กอลิสเตอร์แปดสิบสี่คูณสองอีกหนึ่งอัน star ไม่มานะแต่ walk ครับอันนี้น่าจะเป็นกิสมันนะผมเห็นเงาผมรู้เลยจริงๆถือว่า rate สูงมากๆนะครับแปดสิบแปดก็คือดีมากๆเลยสำหรับเราที่จะได้เก็บการเอาไว้นะครับ ได้อีกตัวหนึ่งเป็นแปดสิบเจ็ดอีกด้วยนะครับซึ่งออกดีมากเลยนะสำหรับแปดสิบสี่คูณสองแล้วก็อันนี้อันสุดท้ายแปดสิบสองคูณห้าก่อนจะไปซัดแพ็คใน store ต่อนะ โอ้อันนี้ไม่ walk นะอันนี้ไม่ walk นะครับโอเค โอเคอันต่อไปที่ผมจะเปิดนะครับก็ขอมาซัดอันนี้เลยแล้วกันนะซึ่งเป็นอันใหม่ที่เพิ่งมาเลยกับแพ็ค Power Walk It Out Pack อะไรของมันก็ไม่รู้นะครับที่มีโอกาสออกการ์ด Track Star ถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งถือว่าเยอะที่สุดในตัวตอนนี้แหละคือเรียกว่าเปิดสองซองคือได้หนึ่งตัวว่างั้นเถอะ เออส่วนฮีโร่นี่แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะอันนี้จะเป็นซองแปดสิบสี่คูณยี่สิบทุกตัวเป็น untrade หมดเลยนะครับ สองพัน FC Point ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างแพงมากๆนะในการหนึ่งซองที่เปิดกันก็ประมาณ หกเจ็ดร้อย ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ใครนะครับเอาเลยนะหนึ่งซองก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ let's go ผมขอฮีโร่แบบโจโคน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดเลยที่โยอยากได้นะครับมาดูกัน inform จูดมาจูดจูดจูด ไม่น่าใช่จูดนะ ไม่น่าใช่จูด ไม่ใช่อ่ะ โอ้โหแล้วมันดีสุดคือแค่แปดสิบหกไงผมก็ไม่รู้จะไปต่อยังไงดีอะเจ้าเปโดรของไบตันนะครับจูดจูดไม่มาเลยอะ โอ้เอ๋ย เฮ้ยไหนมึงบอกว่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไงเพื่อนนี่คือดีสุดแล้วหรอ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ยี่ตายทิ้งได้ไหมเนี่ย อะไรวะเนี่ยฮะ วันนี้จะไม่มีอะไรดีๆออกมาบ้างเลยเหรอ โอ้เปิดไปโคตรเยอะเลยวันนี้ Track Star การ์ดออนตั้งเยอะ อะไรผมรอนี่อันนึงสิ อ่า Fast Track Player Pick Pack อันนี้ที่ได้ลุ้นอยู่เป็น พี พี แปดสิบสี่ หนึ่งในสามนะครับ ลุ้นมากลุ้นมากไอตรงอาริอาริโอเนี่ยไม่รู้ว่าจะจะไปโดนแบบโจโคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยที่หนึ่ง Fast Track Player Pick Pack โถเอ้ยต่อไปผมเอาอันนี้แล้วกันนะครับ Take Control อันนี้จะเป็นแบบขายได้ด้วยนะครับถ้าเราออกจิโนล่ามาเราจะมีเงินขั้นต่ำก็คือ เจ็ด เอ็ม เข้าบัญชีเลยนะเนี่ยสำหรับซองนี้ นะเดี๋ยวมาดูกันครับ ไม่มี เลย ครับ ไม่มีจริงๆ แต่ว่า rate สูงดีนะ ก็จะพอขายได้ครับอุ้ยลูดิเกอร์ก็ขายได้นี่ ตอนนี้น่าจะได้เท่าไหร่เนี่ย เดบอยก็ตัวละโอ้ยเหลือสองหมื่นหกเองเหรอทำไมอ่ะ ลูดิเกอร์สี่หมื่นนะครับตัว TrackStar Loan ครับ อืมโอ้ยผมอยากเนี่ยไอตัวเนี้ยผมอยากได้มากเลยเนี่ยไอกี้ฟันเดอร์เฟนเนี่ย โอ้ my god อยู่ไหนหมดว่าเปิดไม่เคยเจอเลยโอ้แล้วตัวนั้นผมอยากได้จริงเพื่อนๆผมอยากได้มากเอาอันนี้หนึ่งพันห้าแล้วก็อันนี้อีกสองอันแล้วกันผมก็จะหมด สี่พันห้าร้อย พอดีอ่าถ้าเป็นตังคำนวณก็จัดไปแบบนั้นเลยครับมา ตัดทีนึงกับเพื่อน อุ้ยไม่ได้ แล้วมันซ้ำด้วยไงอ่ะอันนี้อีกหนึ่งอัน Fast Tag Player Pick มาได้แล้ว โอ้ไม่ ไม่มานะครับโอ้โหผมเลือกตัวนี้แล้วกันนะเป็นตัว promo นะครับออกจากตัวด้านล่างอีกแล้วนะครับไปต่อเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราจะกวาดเพิ่มไปอีกนะเพราะว่าโยเติม FIFA Point เพิ่มมาให้อีกครับที่แรกว่าจะเปิดสักหมื่นหนึ่งนี่โยกดมาให้หมื่นสองครับแต่ไม่รู้จะเปิดหมดหรือเปล่านะเดี๋ยวขอลองดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโดยซองแรกที่ผมจะเปิดต่อจากนี้ก็จะเป็นซองนี้เลยนะครับสำหรับแพ็ค Power Walk It Out นะครับ สองพัน FC Point ซึ่งอันเนี้ยเมื่อกี้ตอนที่เราเปิดครั้งแรกไปเรารู้สึกว่า rate มันสูงมากเลยแต่ว่าเรายังไม่ได้ตัวตึงเฉยๆหวังว่าจะได้ตัวเทพๆเกินล้านจากไอ้นี้นะสำหรับแพ็คนี้นะครับซึ่งผมว่าเป็นอันที่คุ้มที่สุดแล้วแหละเพราะว่ามัน rate มันสูงทุกตัวครับ นะมา แล้ว พอแล้วไม่เอาแล้วกูเบื่อ คือมึงเอาการ์ด TrackStar มาเพื่อนโอ้โห โมโหโกรธมันว่ะเพื่อนๆผมโกรธอีเองจริงๆนะเนี่ยผมเสียใจมากเลยเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ผมอุตส่าห์บอกอยู่ว่าแพ็คนี้ดีอันนี้คือแพ็ค Centurion หนึ่งร้อยนะครับที่มีการ์ด silver เยอะเลยนะที่ช่างใช้ squad แรกถึงสามอันที่ผมลองเปิดลองยาให้เพื่อนๆดูนะดูดิแพ็คหนึ่งร้อยนี่ได้แค่นี้เองเพราะว่าหนึ่งร้อยการ์ดก็จริงแต่ว่าไปเป็น silver ซะเยอะ silver กับบอลก็ครึ่งสอง ครึ่งซองละแต่ที่ดีก็คือมันได้แบบตัวไว้ทำไอ้จังซนติอะไรอย่างเงี้ยที่มันใช้ silver กับบอลเยอะไม่ต้องไปนั่งซื้อไปต่อนะครับเพื่อนๆเปิดต่อกันเลยนะโดยซองต่อไปผมจะขอเปิดของหนักและสำหรับแพ็คฮีโร่นะครับวันนี้เราเปิดไปซองหนึ่งผมได้พี่เอลี่ให้พี่อลงกรไปนะสำหรับช่วงต้นคลิปนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันว่าเราจะได้ใครตัวที่อยากได้ที่สุดก็ยังเหมือนเดิมนะพูดทุกรอบว่าอยากได้อาซานะครับในดีของโยนี่ขออาซาเถอะนะครับเพราะว่าเป็นแฟนเชลซีนะก็จัดให้หน่อยแล้วกันนะไม่งั้นก็เอารามิเรสมาก็ได้ <laughs> Come on ไม่เอา วันนี้มันโอ้โหสองตัวไปเลยตกใจนะเนี่ย เอ้ คือผมเห็นหัวตั้งๆอ่ะผมพยายามคิดถึงแฮมซิกนะแต่คือแฮมซิกมันตั้งสูงกว่านี้เยอะเลย โห แม่ง อ๋อโห หนักจัดอันนี้ยิ่งซองนี้ยิ่งเสียใจกว่าซองเมื่อกี้อีกนะเพราะว่ามัน สามพัน FC point เลยครับการ์ดก็ได้น้อยแถมยังให้ลุงเบิกมาอีกเดี๋ยวเราเอาอีกสามซองสุดท้ายแล้วนะสำหรับคลิปนี้ผมเอาสุดๆแล้วก็ให้มันเป็นชุดใหญ่ไปเลยวันนี้น่าจะได้เปิดกัน สองหมื่น กว่า FC point นะเอาอีกสามอันนะอย่างละรอบเนี่ยอันเนี้ย Fast Track Take Control แล้วก็ปิดด้วย Holding Hero อีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวทิ้งท้ายที่ตรงนี้เลยนะสำหรับวันนี้อ่ะมาลุยเริ่มจาก Fast Track ก่อนครับ จีโนล่า โจโค โอ้โหฮาแลนด์เก้าสิบเอ็ดนะครับจริงๆ promo นี้มีปีกซ้ายดีๆเยอะมากเลยนะแล้วโยยังใช้ปีแรดอยู่เลยครับขอปีกซ้ายใหม่ไปให้หนึ่งตัวได้ไหม ใครก็ได้เอามาสักตัวหนึ่งอะคีวงคีเวลอะไรเอามาเหอะนะ Take Control Pack Come on ไอ้ลุ้น อีกแล้วแปดสี่อีกแล้ว โอ้โหแม่งไม่มีอยู่จริงแน่ๆเพื่อนๆตัวโหดๆไอ้ที่มันเกินสองสามแสนน่ะไม่มีหรอก ถ้าอยู่จริงต้องเปิดเจอมั่งแหละนี่ไม่เจอเลยอ่ะสุดท้ายและท้ายสุดยังไงก็คลิปนี้ขอทิ้งท้ายที่ตรงนี้เลยยังไงก็ขอบคุณโยกับพี่รงกรมากๆนะครับที่เอาไอดีมาให้เปิดในวันนี้นะถ้าเกิดได้ตัวไม่ดีจริงๆผมก็รู้สึกผิดนะจริงๆถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ไอดีผมแต่ผมก็รู้สึกเศร้าด้วยเพราะว่าเขามาให้เปิดบ่อยแล้วเวลาได้ตัวไม่ดีอย่างเงี้ยผมยังเสียใจแทนเลยเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะมากๆแล้วอีให้แต่แบบนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดหัวใจให้โยกันหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวทิ้งท้ายที่ตรงนี้เลยนะผมจะไม่พูดอะไรแล้วนะสำหรับคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเจออีกทีในคลิปรอบหน้าเลยนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีครับ ว่าจะไม่พูดแล้วนะตัวนี้ดีนี่ลูดี้ฟอลเลอร์โอ้โห เอออย่างนี้ค่อยได้คุยกันหน่อยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าโยจะชอบหรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์เลยแต่ว่าถ้าเอาจากชื่อเสียงเรียงนามเลยตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลยในเกมนะครับอืมอย่างน้อยก็มีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างนะครับตัวนี้มี trait เป็น chip shot ทอง skill สาม weak สี่ขาขวา Pace แปดสิบเก้า Shooting เก้าสิบ นะครับ อู้มี Quick First Step Aerial First Touch Acrobatic Cover Header Finesse Shot นะ มี Low เป็น Advanced Forward Pass แล้วก็ Poacher แบบ Pass Pass ด้วยนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณตัวละ ห้าแสน เลยนะ ซึ่งถือว่าดีมากๆ ถือว่าดีที่สุดของวันนี้แหละ อย่างน้อยก็ยังปิดไปด้วยรอยยิ้มนะครับ เพื่อนๆ ก็ทิ้งท้ายตรงนี้จริงๆ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปถัดไปนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆ ผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC ยี่สิบห้า โหมด Ultimate Team เนี่ย สามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ